สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่านค่ะวันนี้พาทุกท่านมาอยู่ที่โกดังญี่ปุ่นนครปฐมนะคะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะโกดังแห่งนี้นะคะลด 50% นะคะทั้งร้านค่ะทั้งร้านตอนนี้ลด 50% นะคะ นี่คือครั้งแรกนะคะที่แลนแลนพาเที่ยวค่ะพาทุกท่านมาอยู่ที่นี่นะคะ ก็ตรงนี้ค่ะเป็นริมถนนเพชรเกษมขาออกนะคะอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมค่ะ ถนนเพชรเกษมขาออก ตอนนี้ก็ทางร้านเลยลด 50% โหคนเยอะนะเนี่ย คนเยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวไปดูกัน จุดแรกเข้ามานี่เป็นของเล่นเด็ก อุ้ยถ้าคลิปลงไปแล้วคุณต้องรีบมานะคะเพราะว่าตอนนี้กำลังลด 50% ค่ะ เนี่ย อันนี้เป็นอะไรเอ่ย เป็นหูฟัง แต่เขาไม่บอกราคาลด 50% แต่เขาไม่ได้แปะราคาให้นะคะ ตรงนี้จะเป็นของเล่นเด็กด้านหน้า ด้านนี้ก็จะเป็นของจุกจิกจิปาถะค่ะหลายสิ่งหลายอย่าง นี่คือครั้งแรกนะคะผู้ชมคะที่แลนแลนพาผู้ชมทางบ้านค่ะมาที่นี่ เนี่ยโดรนก็มีโดรนก็มีเนี่ย โดรนก็มี อันนี้รถของเล่นเด็ก ลด 50% ทั้งร้านนะคะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นเข็มขัดสุภาพบุรุษสุภาพสตรีนะคะ อันนี้เขาแปะราคาไว้50 บาทนะคะ50 บาทแล้วก็ลดอีกนะ เนี่ยเข็มขัดหนังก็มีหลากหลายมากแล้วก็จะมีร่ม แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นกระเป๋าค่ะเป็นกระเป๋า สุภาพสตรี ลด 50% เนี่ย ราคา200 บาทลด 50% แล้วก็จะเหลือ100 บาท ส่วนใบนี้ค่ะสีเขียวอ่อน ใบนี้ราคา200 บาทอุ้ยใบนี้น่ารักใบนี้น่ารัก ใบนี้น่ารักค่ะเนี่ย ใบนี้ราคา อันนี้ราคา150 บาทลดแล้วก็จะเหลือ75 บาท ด้านนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้า 100ลดแล้วก็จะเหลือ50 บาทค่ะ มีเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะคะผู้ชมค่ะด้านนี้ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์นะเป็นตู้เสื้อผ้า ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นตู้เสื้อผ้าเดี๋ยวพาดูเฟอร์นิเจอร์ด้วย ตู้เสื้อผ้าเนี่ยใบนี้สวยอะ ใบเนี้ย ด้านในจะเป็นแบบนี้มีกระจกให้ด้วย นี่ค่ะราคา แล้วก็ลด 50% นะ สินค้า โอ้นี่ลด 70% เลยเหลือ 3,700
น้ำตาลทราย 0% อร่อยมาก ยางดันหลอกเพื่อคนที่คุณแคร์
มาดูกันต่อค่ะก็จะเป็น ตู้เสื้อผ้าค่ะตอนนี้นะคะตู้เสื้อผ้าก็ลด 50% นะคะสินค้าทั้งโกดังเลยนะคะลด 50% ค่ะถ้าใครผ่านไปผ่านมานะคะโกดังสินค้ามือสองจังหวัดนครปฐมนะคะอยู่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมค่ะริมถนนเพชรเกษมขาออกนะคะ ก่อน จะถึงนครปฐมประมาณ 5 กิโลเมตรค่ะโกดังแห่งนี้จะอยู่ซ้ายมือขาออกนะคะก่อนถึงนครปฐมนะถ้าใครมาจากทางบางแคทางกรุงเทพค่ะ ตอนนี้ก็กำลัง ลดทั้งโกดังเลยนะคะสินค้าลดทั้งโกดังเลยค่ะเหลือ 50% เท่านั้น จากราคา50 บาทก็จะเหลือ 25 บาทอะไรประมาณนั้นค่ะตรงนี้ก็จะเป็นตุ๊กตา เดี๋ยวมาดูราคาตุ๊กตานะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นงานป้ายนะคะผู้ชมค่ะเป็นงานป้ายเป็นงานใหม่นะ เอ๊ะอะไรไม่แน่ใจนะว่าเป็นราคาคนไทยหรือเปล่า เราก็ไม่แน่ใจนะคะอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่คือราคาแล้วก็ลดอีก ราคาเขาอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ลด 50% ค่ะ เนี่ยมีราคาแปะชัดเจนค่ะอุ๊ยตัวนี้น่ารักเนี่ยตัวนี้น่ารัก หลังจากคลิปลงแล้วนะคะถ้าท่านใดสนใจที่จะแวะมาก็สามารถมาได้ค่ะตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงลด 50% ทั้งโกดังค่ะ ลด 50% ทั้งโกดังนี้ตุ๊กตาน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานป้ายทั้งนั้นเลยนะคะ งานแขวนป้ายเนี่ยตัวนี้แปะราคาไว้180 บาทลดแล้วก็จะเหลือ 90 บาท แล้วก็จะมีกระเป๋าเดินทางด้วย ตรงนี้เป็นกระเป๋าเดินทาง กระเป๋าเดินทางก็จะมีหลายไซส์นะอันนี้เดี๋ยวดูไซส์ใหญ่สีชมพูใบนี้นะคะ ก็นี่คือราคาเต็มนะคะแล้วก็ลด 50% ตรงนี้มีอยู่ไม่เยอะนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็น เครื่องใช้ในครัวเรือนค่ะเป็นแก้วชาแก้วกาแฟ จานชามต่างๆจานกระเบื้องเซรามิกต่างๆนะคะ ก็ เนี่ยจาก 60 บาท ก็จะเหลือ 30 บาทค่ะ มาดูตรงนี้ค่ะจาน โอ้โฮ ถ้วยชามนี่เยอะมากผู้ชม ถ้วยชามเยอะมากเลยค่ะ อันนี้ขายยกเซตนะคะ ยกเซต โอ้ อันนี้เป็นจานรอง จานรองนี่ 80 บาท ลดเหลือ 40 บาท ตกใบละ 10 บาท นี่อยู่ใกล้จังหวัดนครปฐมมากเลยนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นกระเป๋า มีหมวกซานต้าด้วย หมวกซานต้า วันที่ 25 ธันวา นี่ค่ะ ใบหนึ่งราคาเท่านี้ ลดแล้วก็เหลือ คำนวณกันเองนะคะ ตรงนี้ก็จะมีอยู่หลายใบค่ะ 2 4 6 8 ใบ ตรงนี้มีอยู่ 8 ใบค่ะ อันนี้จะเป็นเสื้อคลุมแบบสไตล์ญี่ปุ่น เขาเรียกว่าเสื้ออะไรคะ ตัวใหญ่มากเลยอะ ผ้าดีมากผู้ชม ผ้าดีมากเลย <chuckles> ซื้อเสื้อตัวนี้นะ เอาไปตัดชุดได้ชุดหนึ่งเลยนะคะเนี่ย <chuckles> ไปดูราคานะ จริง เอาไปตัดชุดได้ชุดหนึ่งเลยอะ <chuckles> เขาว่าเขาตัวใหญ่ไงคะ เนี่ยถ้าผู้หญิงตัวเล็กนะ ผู้หญิงตัวเล็กอะ ตัดชุดได้ชุดหนึ่งเลยค่ะ เพราะผ้าตัวใหญ่มาก นี่ราคาค่ะ 150 บาท ลดเหลือ 75 บาท ประมาณนั้น 50% ทั้งร้านค่ะ นี่ค่ะ 30 บาทเนาะ 30 บาท ลด 50% ก็จะเหลือ 15 บาท ไปถูกมากค่ะผู้ชมค่ะ ถูกมาก ดูหูจับเขามีเป็นรูปหัวใจด้วยนะ เนี่ยมีหลายรูปทรง ด้านนี้ก็จะเป็นจานรอง เป็นจานรอง เป็นจาน สำหรับทานข้าวก็มี จานใบใหญ่ใบเล็ก มีหลายไซส์หลายขนาดค่ะ ราคาก็แปะให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะ อย่างที่บอกค่ะ สินค้าก็กำลังลด 50% ทั้งโกดังนะคะ ก็แวะเข้ามาชมกันใครหาอะไรกันอยู่ อยากได้อะไรบอกเลยนะว่าสินค้าญี่ปุ่นเนี่ยที่เรารู้ๆกันเนาะ เขาก็คุณภาพเขาก็จะโอเค เขาก็คุณภาพค่อนข้างที่จะดีเนาะ สินค้าญี่ปุ่นเนี่ย อันเนี้ยจัดไว้เป็น3ชิ้น เป็นเซต3ชิ้นนะคะ ราคา 30 บาท ลดเหลือ 15 บาทเนี่ย 3 ใบ 15 บาทผู้ชม ก็โอเคอยู่นะ นี่อันตรงนี้เขาจะจัดเป็นเซตๆเอาไว้นะคะ แพ็คเอาไว้เลย แล้วก็ติดราคารวม ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นถ้วยน้ำซุปค่ะ ถ้วยน้ำซุปมีฝาปิดเรียบร้อย 40 บาท ก็จะเหลือ 20 บาท เหลือ 20 บาท อันนี้ก็จะเป็นกล่องอเนกประสงค์ต่างๆ แล้วก็จะเป็นจานรองแบบสไตล์ญี่ปุ่น เนี่ย หลายสิ่งหลายอย่างให้เลือก โอ้โห โกดังญี่ปุ่นตอนนี้เข้ามามีบทบาทในบ้านเราเยอะจริงๆเลยนะคะทุกจังหวัดทุกจังหวัดต้องมีนะถ้าจังหวัดไหนไม่มีโกดังญี่ปุ่นเนี่ยจังหวัดนั้นถือว่าเชยเลยตอนนี้เพราะว่าสินค้าเนี่ยสินค้า เรามาเลือกซื้อสินค้าในโกดังญี่ปุ่นเนี่ย อันนี้ราคา แล้วก็ลด 50% นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเซตนะเป็นจานใบใหญ่ใบกลางแล้วก็ใบ แล้วก็จะเป็นลักษณะเป็นถ้วยตื้นๆอยู่ใบหนึ่งแล้วก็จานรองแล้วก็จะมีแก้วอันนี้เป็นเซต ตอนนี้ก็มีผู้คนเข้ามาเลือกซื้อสินค้าเยอะนะคะเพราะว่าตอนนี้โกดังแห่งนี้ค่ะลด 50% ทุกอย่างทุกชิ้นทั้งร้านทั้งโกดังค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นกระติกน้ำร้อนมีหลายไซส์หลายขนาด ใส่น้ำเย็นได้น้ำร้อนได้ นี่ มีหลายไซส์ มีหลายไซส์ให้เลือก นี่ใส่น้ำร้อนใส่น้ำเย็นได้ อันนี้สำหรับน้องๆพกพาไปโรงเรียนได้นะคะ ก็จะมีเป็นแก้วก็มี เป็นแก้วมีฝาปิดมีค่ะเนี่ย20ลดแล้วก็เหลือ10 บาท อุ้ยนี่ปิ่นโตแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นน่ารักน่ารักเนี่ยมี3เถา มี3เถานะคะ ดูราคาค่ะ พวกเซรามิกพวกกระเบื้องนี่เยอะมากเลยนะทุกโกดังเลยค่ะที่แลนไปมา เซรามิกกระเบื้อง มีเยอะ ถ้วยชาถ้วยกาแฟก็มีเยอะ แนะนำท่านที่เปิดร้านกาแฟร้านอาหารนะคะถ้าคุณมาเลือกซื้อสินค้าที่โกดังเนี่ยบอกเลยนะว่าคุณจะได้ราคาสินค้าราคาเบาๆซึ่งมันคุ้มกับการลงทุนทำให้เราประหยัดสตางค์ในกระเป๋าได้เยอะเลยเนาะ อันนี้จะเป็นชุดแก้ว อันนี้จะเป็นชุด ชา เนี่ยใครหาอะไรอยู่มาเลือกซื้อเลือกชมกันค่ะนี่มาเจอนี่อีกแล้วอันเนี้ยเนี่ยใส่ก๋วยเตี๋ยวได้ต้มได้อันนี้สามารถวางเตาแก๊สได้นะคะวางเตาแก๊สได้ ลดทั้งโกดังสินค้าคุณภาพดีราคาไม่แรงกำลังเลือกอะไรอยู่คะเนี่ย
ดูพวกผ้าพันคอค่ะ
อ๋อตรงนี้เป็นผ้าพันคอเหรอ
อันเนี้ยค่ะ มันจะเป็นผ้า
อ๋อ อ๋ออ๋อนี่นะคะ มันอยู่ที่คนรู้ด้วยนะบางทีถ้าคนไม่รู้นี่ก็ผ่านไปบางทีไม่กล้าแกะดู
เอาไปมัดพวกหูกระเป๋าอะไรเงี้ย
อ๋อ โอเคนะแล้วคุณภาพของเขาอะค่อนข้างที่จะโอเคนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
สินค้าญี่ปุ่นเนี่ย
เขาแบบประณีต
คุณภาพก็จะดี
มันเก่าเก็บอะเนาะ
อ๋อ ใช่ค่ะมันเป็นของใหม่เก่าเก็บ เป็นของใหม่แกะกล่องเก่าเก็บนะคะ คุณเขามาเลือกเป็นผ้าพันคอเอาไปผูกกระเป๋าอะมันจะพลิ้วๆเนาะสวยๆนะ
ใช่ค่ะ
เสริมมูลค่าโอเคขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ไปกันต่อนี่ค่ะ มาได้นะถ้าใครจะมาค่ะ อันนี้เป็นโกดังมือสองนครปฐมนะคะโกดังมือสองนครปฐมตอนนี้กำลังลด 50% ทั้งร้านค่ะใครจะมาก็มากันได้เลยค่ะหลังจากที่คลิปลงแล้วแนะนำเลยนะคะเลยมาถ่ายทำให้ผู้ชมทางบ้านได้ชมเพื่อเป็นทางเลือกนะคะคุณจะมาหรือไม่มาเราก็ไม่สามารถบังคับคุณได้แต่ว่าตอนนี้บอกเลยนะว่า โกดังญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามามีบทบาทในบ้านเราเยอะมากเลยค่ะแล้วก็ได้รับความนิยมก็เพราะว่าสินค้าคุณภาพดีถ้าเรา คิดจะประหยัดสตังค์ในกระเป๋าของเราเรามาซื้อสินค้ามือสองเนี่ยแล้วก็เปรียบเทียบกับสินค้าใหม่ในห้างสรรพสินค้ามันจะ save สตังค์ในกระเป๋าของเราได้เยอะมากเลยนะคะ ถ้าใครที่เคย ซื้อไปใช้แล้วนะคะ รับรองเลยค่ะว่าต้องกลับมาซื้ออีกเพราะว่าคุณภาพของเขาค่อนข้างที่จะดีอย่างแลนแลนพาเที่ยวนะคะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างค่ะ มาถ่ายทำเนี่ยก็จะซื้อนู่นซื้อนี่กลับบ้านตลอดและกลายเป็นว่าในบ้านของเราที่ของใช้ในบ้านเราที่ใช้อยู่ก็จะกลายเป็นสินค้าของโกดังทั้งนั้นเลยเพราะว่าราคาเขาเบาอะ ราคาเขาเบาจริงๆแล้วเราซื้อไปชิ้นหนึ่งอะ30-40 บาทใช้ไม่ดีเราก็ทิ้งไปใช่ไหมคะก็เหมือนกับว่าเราอะไปเดินทุกอย่าง20อย่างเงี้ยทุกอย่าง20นะเชื่อไหมคะใช้ได้ครั้งเดียว ใช้ได้ครั้งเดียวก็ต้องทิ้งมันถูกจริงถูกจริงแต่ว่าคุณภาพมันต่างกัน เนี่ย เห็นไหมคะ คุณภาพมันจะต่างกัน เนี่ยด้านนี้จะเป็นสินค้าใหม่ยังอยู่ในแพ็กเกจยังอยู่ในกล่องเนี่ยอย่างกระติกเนี่ยเห็นไหมคะ นี่เป็นของเก่าเก็บอะเป็นของแบบ ยังมีกล่องยังมีแพ็กเกจอยู่เนี่ย เนี่ยหาอะไรกันอยู่ ถูกสวยดี ประมาณนั้นเลย อันนั้นเราไม่ได้อวยนะแต่ถ้าใครไม่ชอบนะคะอยากจะอนุรักษ์ไทยอนุรักษ์ของไทยเรานะคะก็ได้นะคะก็เห็นด้วยนะคะเพราะว่าของไทยเราเนี่ยไทยผลิตเนี่ยก็สุดยอดนะคะแต่ว่าราคาก็ค่อนข้างที่จะแรงเนาะอย่างของไทยผลิต ก็วันนี้ค่ะมาที่นี่ เป็นครั้งแรกนะคะโกดังนี้แลนมาครั้งแรกนะ จริงๆแล้วอยู่ใกล้บ้านตัวเองแหละแต่ว่าไม่ค่อยได้มา ก็ครั้งนี้ครั้งแรกเห็นป้ายเขาลด 50% ทั้งโกดังก็เลยแวะเข้ามาถ่ายทำให้ผู้ชมทางบ้านได้ชมค่ะ เนี่ยสินค้าพวกนี้ยังอยู่ในกล่องยังอยู่ในแพ็กเกจ ใครที่หาอะไรอยู่ก็เข้ามาเลือกซื้อกันเนี่ยเป็นถ้วยของหวานถ้วยน้ำซุปได้ เห็นไหมคะ รู้ไม่หมด หลายสิ่งหลายอย่าง คนที่รู้จักใช้เนาะรู้ว่าไอ้สินค้าตัวนี้เอาไปใช้แบบไหนสินค้าตัวนี้เอาไปใช้แบบไหนเนี่ยก็ มาเลือกชมกันได้อุ๊ยอันนี้เป็นตะเกียบตะเกียบตะเกียบ เนี่ยราคา10 บาท เนี่ยตะเกียบ10 บาท10 บาทมี3คู่นะคะ10 บาทมี3คู่ ตะเกียบตะเกียบ ญี่ปุ่นเขาจะนิยมใช้ตะเกียบกันเนาะ ใครหาอะไรอยู่คะมาเลือกชมกันได้ เครื่องมือช่างก็มีนะคะเครื่องมือช่างเนี่ย เครื่องมือช่าง พวกสกุไลพวกประแจไขควงต่างๆ นี้อุปกรณ์สำหรับเบ็ดตกปลาเนาะ เนี่ยเครื่องมือช่างทั้งนั้นเลยค่ะ มีมีดมีเครื่องมือช่าง ลด 50% ทุกอย่างทุกชิ้น 50% เนี่ยจากป้ายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จากป้ายที่แปะอ๋อ
ใช่ค่ะ ครึ่งหนึ่ง
เอาป้ายลดครึ่งหนึ่งทุกชิ้นนะคะ
ทุกชิ้นเลย ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะค่ะ
ค่ะทั้งร้านเลยนะคะ วันนี้
ค่ะทั้งร้านเลยนะ
โอ้พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งค่ะวันนี้
โอ้2 วันค่ะลด 50% 2 วันค่ะ2 วันนะถ้าใครมาช้า ก็อาจจะไม่ทันนะคะ ลด2 วันเท่านั้นวันนี้แลนมาถ่ายทำ <chuckles> มันอยู่ที่ช่องใช่ไหมคะช่องจะลงทันหรือเปล่า <chuckles> วันนี้แลนมาถ่ายทำก็คือ วันเสาร์ที่30สิงหาคมนี้กรรไกรก็มีค่ะ เสาร์อาทิตย์นี้เท่านั้นนะคะเสาร์อาทิตย์นี้เท่านั้นก็ใครมาทันก็มาทันนะคะลด 50% ทั้งร้านค่ะก็มาเลือกซื้อกันได้ เครื่องมือช่างเห็นไหมคะ มีเยอะเลย หาอะไรกันอยู่ลดราคา 50% จากป้ายนะคะป้าย20 บาทก็จะเหลือ10 บาทป้าย10 บาทก็จะเหลือ5 บาทค่ะ เนี่ยด้านนี้จะเป็นสินค้าใหม่ ส่วนด้านนี้ค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นผ้าห่ม ผ้าห่ม ผ้าขนหนู ผ้าเช็ดตัว อันนี้จะเป็นผ้าขนหนู อันนี้เป็นผ้าห่ม เดี๋ยวมาดูราคาผ้าห่มผืนนี้ โอ้ย นุ่มมาก นี่ เท่าไหร่คะเนี่ย แล้วก็ลดไหมค่ะ 50% ค่ะ บางชิ้นเนี่ยก็จะเป็นของแบรนด์ของยี่ห้อนะคะผู้ชมคะถ้าของที่มียี่ห้อของแบรนด์เนี่ยก็ราคาก็จะสูงนิดหนึ่งค่ะเพราะว่ามันจะคละๆปนๆอยู่แล้วก็เป็นสินค้าใหม่เนี่ยเราสามารถไปมอบเป็นของขวัญไปมอบเป็นของกำนัลได้เลยนะคะ ก็มาเลือกกัน นี่มีด้ายด้วยมีด้ายเย็บผ้าด้วย ผู้ชมมีด้ายเย็บผ้าด้วย ด้ายเย็บผ้าเนี่ยราคา แล้วก็ลดอีก 40 บาทลดเหลือ 20 บาท มี 4 หลอดใหญ่ๆเลยนะคะ อันนี้เป็นด้ายฟู ด้ายฟูสำหรับงานโพ้ง อันนี้ด้ายเย็บ มีทั้งด้ายเย็บด้ายโพ้งนะคะ แต่สียอดนิยมไม่มีนะไหมพรมก็มีค่ะ อันนี้ไหมพรมสีดำสียอดนิยมก็คือ สีขาวสีดำใช่ไหมคะสีขาวสีดำไม่มีนะมีสีฟ้า สีฟ้าสีส้มสีชมพูสีชมพูนี้ได้อยู่นะเนี่ย สีชมพูสีแดงเลือดนก สีเขียวอ่อนมี อันนี้เป็นด้าย อันนี้เป็น ผ้ากันเปื้อนไหมคะ ผ้าม่านมี โอ้โฮสินค้าเยอะจริงๆเลยผู้ชม นี่มีนาฬิกาด้วย ลด 50% ทั้งโกดังนะคะ2วันค่ะใครมาทันก็ทันนะเนี่ยด้ายโพ้งเนี่ยสีดำมี สีดำมี เนี่ยด้ายโพ้ง เนี่ยใครเย็บผ้าอยู่คะใครเย็บผ้าโหลอยู่เนี่ยมาเลือกซื้อเลยเนี่ยอันนี้ด้ายเย็บนะคะสีน้ำเงินอันนี้ได้อยู่ได้อยู่ นี่ราคา60 บาทลดเหลือ30 บาทก็ถือว่าถูกนะคะถูกอยู่ ถูกเนี่ยหลอดใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ด้ายโพ้งก็หลอดใหญ่ๆทั้งนั้นเลย จริงๆแล้วด้ายโพ้งอะสีพวกนี้ก็ใช้แทนสีดำได้อะ เนี่ยใช้แทนสีดำได้เพราะว่าเขาอยู่ข้างในเนาะ นี่จะเป็นผ้าพันคอ มีผ้าพันคอ ผ้าห่ม ผ้าห่มผ้าพันคอนี่ไงเสื้อแบบ คนญี่ปุ่นใส่อะเราก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกเสื้ออะไรนะคะ ดูราคาค่ะ300แล้วก็เหลือ150 บาท ส่วนด้านนี้ค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นรองเท้าของน้องๆนะคะ รองเท้าผ้าใบ รองเท้าน้องผู้หญิง รองเท้าน้องผู้ชายมีครบนะคะ มีครบเลย มีเกี๊ยะแบบญี่ปุ่นด้วยน่ารักจัง <laughs> กระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เนี่ยมีกระดิ่งอยู่ด้านในนะคะ ใส่แล้วกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเนี่ย คู่หนึ่งเหรอ คู่หนึ่งก็50 บาท ลดแล้วเหลือ 25 บาท ก็โอเค ก็โอเคอยู่นะคะ โอเคอยู่ เข้าท่า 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 ส่วนตรงนี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นงานเปลือยนะคะ งานเปลือยก็คืองานไม่มีกล่องค่ะ เป็นผ้าห่ม อันนี้เป็นผ้าไหมพรมเนี่ย ผ้าห่มไหมพรม ผืนนี้เป็นผ้าห่มไหมพรม โอ้ยหาราคาไม่เจอเนี่ย เป็นผ้าห่มไหมพรม เป็นผ้าขนหนูก็มี งานเปลือย ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นรองเท้าผ้าใบค่ะ เดี๋ยวไปดูราคาก่อนนะว่าเขาขายคู่เท่าไหร่ ของจริงไหมคะเนี่ย ยี่ห้อของจริงไหมคะ เบามากค่ะคู่นี้ ราคา 500 โอ้ ก็น่าจะจริงอยู่นะ เบามากค่ะ เบามาก คู่นี้ แปะป้ายราคา 500 ลดแล้วก็จะเหลือ 250 บาท เนี่ยงานแบรนด์ก็มี เนี่ยงานยี่ห้อมีค่ะ เนี่ย มีงานยี่ห้อ มีทั้งงานยี่ห้อ งานไม่ยี่ห้อ อันนี้ยกเซต มีกระเป๋า มีรองเท้า สุภาพสตรี นี่ยังอยู่ในกล่องนะคะ ของใหม่นะ ของใหม่ยังอยู่ในกล่อง เนี่ย รองเท้าผู้หญิงเยอะมากค่ะ รองเท้าสุภาพสตรีมีเยอะมาก ลด 50% ยังไงก็ถือว่าถูก ฝั่งนี้นะคะจะเป็นรองเท้าทั้งนั้นเลยนะคะ โกดังนี้ก็ค่อนข้างที่จะกว้างค่ะ โกดังมือสองนครปฐมนะคะ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม ริมถนนเพชรเกษมขาออกค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม เนี่ยที่รถวิ่งผ่านอยู่เนี่ย ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ที่แลนได้พาผู้ชมทางบ้านแวะเข้ามาดูสินค้าที่นี่เพราะว่าเห็นป้ายใหญ่เบอร์เริ่มเลยค่ะ ลด 50% ทั้งโกดังค่ะ ก็เลยแวะเข้ามาถ่ายทำให้ผู้ชมได้ชม ตรงนี้นะคะจะเป็นงานกรอบรูปค่ะ กรอบรูปมีทั้ง กรอบเปล่าๆ ซึ่งเราสามารถซื้อไปแล้วเอาไปใส่รูปที่บ้านได้ แล้วก็จะมีคาร์ซีทเด็ก มีไม้กอล์ฟ มีกระเป๋าเดินทางค่ะ ด้านนี้ ก็จะเป็นสินค้าจิปาถะมีแฟ้มงาน แฟ้มงานก็มีโล่รางวัลด้วย มีโล่รางวัลด้วยค่ะผู้ชม อันนี้โล่รางวัลสำหรับนักกอล์ฟ ตีกอล์ฟ สวยๆ โอ้โหแก้วบรั่นดี ใหญ่เบ้อเริ่มเลยค่ะ เป็นงานสะสมนะคะ ตรงนี้เป็นงานตั้งโชว์งานสะสมตุ๊กตาญี่ปุ่นค่ะ อันนี้ราคา นี่ราคา นี่คือราคาของเขานะคะ มันเป็นเขานะ แต่เป็นเขาอะไรสักอย่างเนี่ย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเขาจะทำหนังหุ้มเอาไว้ หุ้มเขาเอาไว้ นี่ราคาเต็มแล้วก็ลด 50% ค่ะ ตุ๊กตาญี่ปุ่นทั้งนั้นเลย อันนี้เป็นงานไม้ค่ะ งานตุ๊กตาไม้ โอ้ ไม่หนักเท่าไหร่นะคะ ดูราคานะ แล้วก็ลดอีก 50% ค่ะ งานไม้งานตุ๊กตา สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ โกดังก็ค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะ มีผู้คนมาเลือกซื้อสินค้าค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะว่าวันนี้เขาลด 50% ทั้งร้านทั้งโกดังค่ะ 2 วันนะคะ ผู้ชมคะก็คือวันเสาร์กับวันอาทิตย์ แลนๆมาถ่ายทำวันเสาร์นะ วันเสาร์ที่ 30 สิงหาคม 2568เยอะจริงๆ ชอบงานช่างเนี่ย ลูกประแจซากุไร กุญแจ ชนิดต่างๆ งานช่าง ดีกว่าเราไปซื้อของใหม่ เขาก็ใช้งานได้เนี่ย ใช้งานได้ทุกชิ้น ขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปจนจบคลิปค่ะ เจอกันใหม่นะคะ กับคลิปต่อไปค่ะ แลนแลนพาเที่ยวจะพาทุกท่านไปที่ไหนอีกสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ไปกับแลนแลนไปเที่ยวทั่วแคว้นแดนดินสยามไป